นั่นแหละเปรมเก่งมากเลยรำด้วยนะ รำ ยกขาสูงๆที่ นั่นแหละ เอาให้เหมือนยักษ์หน่อยจะเป็นยักษ์หรือลิง จะเป็นลิงก็ต้องทำเหมือนลิง
เป็นลิง
เป็นลิงทำหน้าลิงด้วยเนี่ย นั่นแหละเก่งมากเลยมือคันด้วยคันด้วย คันด้วยคันคันอย่างนี้ นั่นแหละรำด้วยดิรำไปคันไปดิ ตุ้งติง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  <laughs> โดดด้วยดิลิงอ่ะเป็นลิงต้องโดดดิ โดดโดดคันคันอันนั้นโขนเหรอ <laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ นั่นแหละ รำสวยๆรำสวยๆงาม
นั่งไหนอ่ะ
ฮะเอาดิ นั่งแบบไหนก็ได้ นั่นแหละ โอเค